สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเข้าสู่ช่วงคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook Live นะครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาในประเทศไทยอยู่กัน สี่ คนครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณจำเริญตันสมบุญ คุณคมสันศรีธนวิบูลชัย และคุณจนินทร์ภักดีธรรมครับ วันนี้เราเตรียมข่าวหลากหลายประเด็นมานำเสนอนะครับ ทั้งเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลาง เรื่องของความไปเกี่ยวกับวัคซีนโควิด รวมทั้งทำความรู้จักเกี่ยวกับอย.ของสหรัฐว่าทำการอนุมัติการใช้วัคซีนยังไง มีสรุปข่าวธุรกิจน่าสนใจ และประเด็น สังคมน่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของโควิดอีกข่าวหนึ่งในสหรัฐนะครับ เอามาเริ่มแรกวันนี้เรื่องที่กรุงคาบูของอัฟกานิสถานสถานการณ์ค่อนข้างล่อแหลมมีคำเตือนออกมาจากสถานทูตสหรัฐว่าอย่างไรเหรอครับ คุณคมสัน
ครับตอนนี้สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐนะครับประจำกรุงคาบูที่อัฟกานิสถานครับมีคำเตือนให้พลเมืองอเมริกันครับเดินทางออกจากอัฟกานิสถานโดยทันทีในขณะที่กลุ่มตาลิบันนะครับได้เข้ายึดเมืองยุทธศาสตร์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงคาบูได้สำเร็จแล้ว เรียกว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ในอัฟกานิสถานครับอยู่ในจุดที่ตึงเครียดเป็นอย่างมากสถานทูตสหรัฐนะครับในกรุงคาบูได้แจ้งในเว็บไซต์ครับว่าให้พลเมืองอเมริกันครับควรที่จะเดินทางออกจากอัฟกานิสถานโดยทันที ซึ่งทางสถานทูตนะครับยังเตือนว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มีจำนวนลดลงครับทำให้ความสามารถของสถานทูตในการช่วยเหลือพลเมืองสหรัฐในอัฟกานิสถานนั้นค่อนข้างเป็นไปอย่างจำกัด อ้างอิงตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สครับในวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นชี้ว่ากลุ่มตาลีบันนะครับได้ยึดเมืองกัสนีเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงคาบูราวหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรไปทางตะวันตกเฉียงใต้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับได้ยึดเมืองอื่นๆมาแล้วซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเดียวกันนะครับกับที่ประเทศสหรัฐกำลังถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถานโดยมีกำหนดการสิ้นสุดภารกิจนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ ในรายงานฉบับเดียวกันครับยังบอกว่าประเทศสหรัฐครับจะลดจำนวนเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตในกรุงคาบูครับให้เหลือเพียงเจ้าหน้าที่ด้านการทูตเท่านั้นและจะส่งทหารราว สามพัน คนเข้าไปประจำการที่สนามบินในกรุงคาบูเป็นการชั่วคราว เรียกว่าขณะนี้สถานการณ์ในอัฟกานิสถานจำจำเป็นจะต้องมีการประเมินแบบรายวันกันเลยทีเดียวครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณคมสันอย่างที่คุณคมสันพูดนะครับว่าเราติดตามสถานการณ์ที่กรุงคาบูมาตลอดก็จู่ๆก็มีเหตุรุนแรงขึ้นก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อมีอัปเดตเราจะนำมาเสนอเพิ่มเติมนะครับมาดูอีกรายงานหนึ่งที่ออกมาในวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของ การที่คนเอเชียที่อยู่ในสหรัฐตกเป็นเป้าของอาชญากรรมจากความเกลียดชังโดยเป็นรายงานจากสำนักข่าว เอ พี อ้างรายงานจากองค์กรยุติความเกลียดชังต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียและหมู่เกาะแปซิฟิกหรือ Stop เอ เอ พี ไอ Hate นะครับเปิดเผยว่าชาวเอเชียในพื้นภูมิภาคนี้ตกเป็นเป้าการถูกคุกคามทำร้ายจากความเกลียดชังมากกว่า เก้าพัน ครั้งในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับโดยรายงานฉบับล่าสุดนี้ที่ออกมาในวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นมีการรวบรวมคดีที่เป็นการคุกคามคนเชื้อสายเอเชียอเมริกาซึ่งเกี่ยวข้องกับภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคมปีที่แล้วนะครับมาถึงมิถุนายนของปีนี้ก็มีรายงานทั้งหมดนะฮะตัวเลขเป๊ะๆคือ เก้าพันแปดสิบเอ็ด คดีโดยทาง Stop เอ เอ ไอ เอ พี ไอ Hate รวบรวม ทั้งหมดมาในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็เปิดเผยว่า ข้อมูลเนี่ยมาจากเหยื่อแล้วคนใกล้ตัวของผู้ที่ประสบเหตุมีทั้งเรื่องการคุกคามโดยวาจาการแสดงความรังเกียจซึ่งจริงก็ไม่ถือเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชังตามกฎหมายนะครับหมดนี้คิดเป็นสัดส่วนราวสองในสามของเรื่องที่ร้องเรียนแล้วก็หน่วยงานได้รับแจ้งเข้ามาขณะที่กรณีการทำร้ายร่างกายคนเอเชียเพิ่มขึ้น สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับเทียบกับ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วรายงานยังบอกด้วยครับว่าผู้ที่แจ้งเหตุคุกคามชาวเอเชียราว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงส่วนพิกัดการเกิดเหตุราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นตามท้องถนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นตามห้างร้านแล้วก็ธุรกิจของชาวเอเชียถึงแม้ว่าจะมีนักการเมืองนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนและชุมชนต่างๆออกมาเรียกร้องความยุติธรรมต่อการ คุกคามชาวเอเชียในสหรัฐรวมทั้งมีการผลักดันกฎหมายต่อต้านเหตุดังกล่าวออกมาแต่ในมุมมองของ Stop เอ เอ พี ไอ ก็บอกว่าการคุกคามของชาวเอเชียในสหรัฐยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากจากเดิมเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตที่เรามานำเสนอกันจากเรื่องของสังคมมาดูเรื่องของโควิด สิบเก้า กันบ้างครับวันนี้มีรายงานเกี่ยวกับท่าทีของสหรัฐที่จะพิจารณาวัคซีน booster หรือครับคุณคมสัน
ใช่ครับ ตอนนี้สำนักงานอาหารและก็ยาสหรัฐหรือว่า เอฟ ดี เอ นะครับ ได้พิจารณาอนุมัติครับการใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า โดสที่ สาม ครับ เพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับชาวอเมริกันบางกลุ่มที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่ำ ด้านศูนย์ควบคุมและก็ป้องกันโรคแห่งสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี นะครับ เตรียมที่จะหารือกันในวันศุกร์ครับว่าตกลงแล้วจะให้มีการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิหรือว่า booster shot ให้กับกลุ่มที่มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำหรือไม่นะครับซึ่งแพทย์หญิงโรเชล วาเลนสกี้ครับผู้อำนวยการของ ซี ดี ซี กล่าวที่ทำเนียบขาวในวันพฤหัสบดีครับว่าควรที่จะจัดสรรวัคซีนกระตุ้นภูมิสำหรับผู้ที่มีระดับภูมิคุ้มกันปานกลางถึงต่ำนะครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอเมริกัน เพื่อให้แน่ใจครับว่าประชากรกลุ่มนี้จะเข้าถึงวัคซีนแล้วก็สามารถป้องกันโควิดได้ ที่ผ่านมาครับนักวิทยาศาสตร์ได้มีการถกเถียงกันถึงความจำเป็นของ booster shot สำหรับผู้ที่มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำอย่างเช่นผู้ที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะรวมถึงกลุ่มของผู้ป่วยมะเร็งนะครับโดยการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ครับพบว่าผู้ที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะครับจะมีระดับภูมิคุ้มกันที่น้อยหรือว่าไม่มีเลยครับแม้จะได้รับวัคซีนครบวัคซีนต้านโควิดครบโดสไปแล้วก็ตามแต่คนกลุ่มนี้ครับจะสามารถมีการระดับภูมิคุ้มกันกลับมาได้นะครับถ้าเกิดได้รับวัคซีนโดสที่สาม โดยภาพรวมนะครับในประเทศสหรัฐมีประชากรราว สามถึงเก้า ล้านคนครับที่มีระดับภูมิคุ้มกันที่ต่ำซึ่งมีปัจจัยมาจากการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆขณะที่นายแพทย์แอนโทนี ฟาวชีนะครับผู้อำนวยการสถาบันโรคติดเชื้อและก็โรคภูมิแพ้ของสหรัฐบอกว่ายังไม่เห็นความจำเป็นที่ผู้สูงอายุและก็ผู้ที่มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำจะต้องเข้ารับวัคซีน booster shot ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามครับขณะที่บางประเทศครับทั้งอิสราเอลและก็เยอรมนีมีแผนการฉีดวัคซีนโดสที่สามนะครับให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าประชากรกลุ่มเสี่ยงเพื่อที่จะสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณคมสันพูดถึงทางอย.สหรัฐเรากำลังจับตาดูกันอยู่ว่าจะมีการอนุมัติการใช้วัคซีนเต็มรูปแบบอย่างไรเมื่อไหร่เพราะว่าประเด็นการปฏิเสธการรับวัคซีนก็ยังเป็นเรื่องใหญ่ในสหรัฐอยู่คุณจนินมีรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานของอย.ที่หวังว่าการอนุมัติวัคซีนเต็มรูปแบบจะช่วยทำให้คนมีความมั่นใจขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ผู้อำนวยการด้านการวิจัยและประเมินผลของ เอฟ ดี เอ ค่ะ ดอกเตอร์ปีเตอร์มาร์คนะคะพูดไว้เลยค่ะว่าเขาเข้าใจค่ะว่าคนบางส่วนค่ะต้องการความมั่นใจนะคะ แต่เมื่อได้รับการ รับรองแบบเต็มรูปแบบค่ะ ก็อาจจะทำให้คนกลุ่มนี้นะคะหันมา ได้รับวัคซีนได้ค่ะ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนนะคะได้ออกมาพูดค่ะคุณนพรัตน์ว่าวัคซีนป้องกันโควิดทั้งสามยี่ห้อค่ะที่ใช้กันอยู่เนี่ยค่ะในสหรัฐตอนนี้นะคะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพดีตั้งแต่ได้รับการอนุมัติอย่างฉุกเฉินแล้วค่ะ นักนักระบาดวิทยาของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะในสหรัฐ ดอกเตอร์เดวิดดาวดีค่ะ อธิบายว่าการอนุมัติแบบเต็มรูปแบบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการติดฉลากยาที่ถูกต้องและเรื่องระบบการจัดการค่ะ มากกว่าเรื่องความปลอดภัยและการที่ต้องเรียกเก็บข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มนะคะ ตอนนี้ค่ะวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์และโมเดอร์นาค่ะได้ยื่นขออนุมัติการขึ้นทะเบียนชีววัตถุนะคะหรือเรียกเรียกย่อว่า บี แอล เอ มาจาก Biologics License Application ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะในการขึ้นทะเบียนวัคซีนกับ เอฟ ดี เอ เพื่อให้รับการรับรองแบบเต็มรูปแบบที่เรารอกันอยู่นะคะ ส่วนวัคซีนของ Johnson and Johnson ค่ะได้เคยประกาศไปช่วงต้นปีนะคะว่าจะยื่นเรื่องขอ บี แอล เอ ในช่วงท้ายปีนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะลงทะเบียนขอวัคซีนการอนุมัติแบบเต็มรูปแบบได้นะคะ บริษัทยาค่ะจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอน ดังนี้นะคะหนึ่งค่ะคือการศึกษาวัคซีนกับสัตว์ทดลองหรือเนื้อเยื่อก่อนค่ะเรียกกันว่า preclinical trials นะคะคือการทดลองก่อนการทดสอบในมนุษย์ค่ะขั้นตอนที่สองค่ะใช้เวลาหลายเดือนค่ะคือการทดลองกับมนุษย์ค่ะแบ่งออกเป็นสามระยะนะคะซึ่งแต่ละระยะค่ะเราก็จะเพิ่มจำนวนของผู้ทดลองขึ้นเรื่อยๆ เอฟ ดี เอ นะคะจะติดตามผลการทดลองอย่างใกล้ชิดค่ะรวมถึงเก็บข้อมูลเรื่องประสิทธิภาพกับผลข้างเคียงของวัคซีนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในระยะยาวด้วย และเมื่อศึกษาในสัตว์ทดลองและในมนุษย์ประสบความสำเร็จนะคะบริษัทยาค่ะจะสามารถยื่นเรื่องขอ บี แอล เอ หรือการขึ้นทะเบียนทางชีววัตถุได้ค่ะ จากนั้น เอฟ ดี เอ ค่ะจะตรวจข้อมูลทุกอย่างนะคะแล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ค่ะไปตรวจดูมาตรฐานและความปลอดภัยของโรงงานผลิตวัคซีนยี่ห้อนั้นๆอีกด้วยนะคะคราวนี้มีคำถามอีกข้อหนึ่งค่ะว่าขั้นตอนการลงทะเบียนขอเอ่อป้องกันวัคซีนโควิดนะคะวัคซีนโควิดต่างจากวัคซีนธรรมดายังไงนะคะเพราะว่า แม้วัคซีนทั้งสามยี่ห้อค่ะจะถูกใช้อย่างแพร่หลายนะคะแล้วก็เป็นการอนุมัติแบบฉุกเฉินเท่านั้นแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นวัคซีนค่ะ เอฟ ดี เอ นะคะจะต้องอนุมัติแบบเต็มรูปแบบค่ะต้องมีการลงทะเบียนให้เรียบร้อยปกติแล้วนะคะเมื่อกี้ถามว่าใช้เวลานานแค่ไหนปกติค่ะประมาณสิบเดือนแต่คราวนี้จะใช้เวลาประมาณแค่หกเดือนเท่านั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะดร.ปีเตอร์มาร์คค่ะบอกว่าได้เลื่อนลำดับความสำคัญของวัคซีน ป้องกันโควิดขึ้นมาก่อนวัคซีนยี่ห้ออื่นค่ะแล้วก็พูดกับ เป็นการใช้คำเปรียบเปยนะคะแบบการเปรียบเปยว่าขั้นตอนทุกอย่างค่ะจะไม่มีการใช้ shortcut ใดๆทั้งสิ้นเอกสารอะไรก็จะใช้ตามปกตินะคะเหมือนกับว่าเวลาเราไปขอพาสปอร์ตค่ะซึ่ง ถ้าเราขอพาสปอร์ตแบบเร่งด่วนนะคะก็มันก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมคะแต่เอกสารและขั้นตอนต่างๆค่ะจะเป็นแบบปกติเราจะได้เลื่อนลำดับพาสปอร์ตของเราขึ้นมาหน้าก่อนหน้าคนอื่นๆเท่านั้นเองค่ะก็ขอให้ไว้วางใจนะคะ
ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับรายละเอียดของขั้นตอนของ เอฟ ดี เอ ว่าเขาจะอนุมัติการใช้เต็มรูปแบบอย่างไรก็รอดูกันต่อไปนะครับมาถึงช่วงข่าวธุรกิจมากวันนี้นานๆครั้งจะให้คุณจำเริญเป็นผู้สรุปประเด็นข่าวที่น่าสนใจยกเวทีให้เลยครับ
ครับมีข่าวการมองโลกในแง่บวกของ โอเปก โอเปก เชื่อว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้กับปีหน้าเนี่ยจะยังขยายตัวต่อเนื่องซึ่งก็จะมีผลต่อความต้องการใช้น้ำมันเหมือนกันนะครับมุมมองโลกในแง่บวกหรือแง่ดีของ โอเปก ก็ค่อนข้างจะ แตกต่างจากมุมมองของสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ International Energy Agency แล้วก็ของรัฐบาลสหรัฐที่มองว่าเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงเพราะว่า จากโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแหละ อย่างไรก็ตาม โอเปก ในรายงานประจำเดือนก็บอกว่าใช่ยังมีความท้าทายหลายอย่างที่อาจจะมีผลกระทบแล้วก็ปัญหาการแพร่กระจายของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ยังจะต้องจับตามองอย่างไรก็ตาม โอเปก ก็ยังเชื่อว่า ในปีนี้จากเศรษฐกิจที่ขยายตัวเนี่ยจะทำให้ความต้องการน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นวันละห้าล้านเก้าแสนบาร์เรล นะครับอีกวันละห้าล้านเก้าแสนบาร์เรลแล้วปีหน้าจากเศรษฐกิจที่ขยายตัวขยายตัวตามสมมติฐานของ โอเปก ก็จะมีความต้องการน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกวันละสามล้านสามแสนบาร์เรลโอเคอันนั้นก็อย่างน้อยก็เป็นการคาดการณ์ในแง่ดีของ โอเปก นะครับ
ครับ
ทีนี้ไปที่แคนาดาก็ มีตอนนี้กำลังมีการ พิจารณาคดีในคำขอของสหรัฐที่ขอให้ทางการแคนาดาเนี่ยส่งตัวนางเหมิงว่านโจวซึ่งเป็น ซี เอฟ โอ เป็นประธานเจ้าที่บริหารด้านการเงินของหัวเว่ยให้กับสหรัฐนะครับโดยข้อหาว่าหัวเว่ยเนี่ยมีธุรกรรมกับ อิหร่านโดยหลบเลี่ยงมาตรการลงโทษของสหรัฐโดยข้อกล่าวหาของสหรัฐคือว่าหัวเว่ยเนี่ยไปจัดตั้งบริษัทบังหน้าในฮ่องกงชื่อ
อืม
Skycom แล้วก็ให้บริษัทเนี่ยขายอุปกรณ์โทรคมนาคมให้กับอิหร่าน วันนี้ก็มีข่าวคืบหน้านิดนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับว่าได้ผลสรุปอะไรคือนักกฎหมายของกระทรวงยุติธรรม ของแคนาดาก็เบิกความต่อศาลบอกว่า นางเหมิงว่านโจวเนี่ยทำผิดจากสิ่งที่เธอบอกแล้วก็สิ่งที่ที่เธอไม่บอกกับธนาคาร เอช เอส บี ซี นะครับว่าสิ่งที่เธอรู้หรือไม่รู้ว่าเป็นยังไงประเด็นที่น่าสนใจก็คือผู้พิพากษา ของแคนาดาเนี่ยก็ตั้งคำถามกลับก็บอกว่าธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆอย่าง เอช เอส บี ซี เนี่ย จำเป็นจะต้องพึ่งพา ข้อมูลจากคนเพียงคนเดียวหรือ ไม่สามารถจะหาข้อมูลจากที่อื่นได้หรือก็ยังเป็นยังเป็นกระบวนการที่ยังยังไม่มีข้อยุตินะครับก็แต่ว่าก็เป็นเป็นข่าวที่สะท้อนให้เห็นว่าก็ยังมีความพยายามอยู่ตัวนางเหมิงว่านโจวเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ถูกคุมขังเธอได้รับการประกันตัวแล้วก็ถูกคุมพื้นที่อยู่ที่คฤหาสน์ของเธอที่นครแวนคูเวอร์เพียงแต่ว่ามีกำไลข้อเท้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าควบคุมไม่ให้สามารถเดินทางออกนอกประเทศ
อืม
คาดกันว่าคำวินิจฉัยในคดีที่ขอสหรัฐขอให้ส่งตัวนางเหมิงว่านโจวจากแคนาดาไปสหรัฐในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนคงจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้
อืม
แต่เชื่อได้ว่าไม่ว่าคำวินิจฉัยของศาลแคนาดาออกมาอย่างไรศาลชั้นต้นก็จะต้องมีการอุทธรณ์แน่นอน จากนักกฎหมายของทั้งสองฝ่าย อ่ะแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีสตังค์แล้วก็เตรียมจะซื้อของสำหรับฤดูจับจ่ายใช้สอยปลายปี
อืม
ปัญหาโควิดเนี่ยมันไปส่งผลต่อ supply chain โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจีนตอนนี้เริ่มมีการตรวจพบคนติดเชื้อโควิดที่ท่าเรือก็ทำให้ต้องมีการปิดกิจกรรมที่ท่าขนถ่ายคอนเทนเนอร์หลายแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองท่าทางตะวันออกนะครับที่เซี่ยงไฮ้กับ กับที่เมืองหนีโบนะครับทีนี้เมืองนิงโบนะครับซึ่งก็ทำให้บริษัท supply บริษัทชิปปิ้งเนี่ยอย่าง ซี เอ็ม เอ ซี จี เอ็ม เนี่ยเขาเตือนบอกว่า ช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับว่า ค่าขนส่งอาจจะแพงขึ้น ก็จะทำให้ต้นทุนในการส่งสินค้า
อืม
ต้นทุนสินค้าเนี่ยอาจจะแพงขึ้น แล้วก็อาจจะมีปัญหาขาดแคลนสินค้าด้วย เพราะว่าถ้าการชิปปิ้งเนี่ยไม่สามารถจะส่งไปได้ถึงร้านค้าต่างๆได้เนี่ยก็จะทำให้สินค้าขาดแคลน รวมทั้งมีโอกาสที่จะสินค้ามีราคาแพง เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเงินจะซื้อของเอาไว้ในช่วงปลายปี เตรียมเผื่อไว้ด้วยก็แล้วกัน ก็เตือนเอาไว้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณจำเริญ
ต้องรีบรอทุกอย่าง
เอ่อมาต่อช่วงสุดท้ายเป็นเรื่องของ ธุรกิจกึ่งสังคม วิทยาศาสตร์เกี่ยวโควิดที่สหรัฐนะครับคือประเด็นการไม่ฉีดวัคซีนของคนในสหรัฐเนี่ยมันทำให้การระบาดกลายเป็นประเด็นที่มาถกกันว่าทำยังไงถึงควบคุมได้ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาทั่วสหรัฐเกือบทุกแห่งนะไม่ได้บอกทุกแห่งมีการบังคับว่าจะเปิดเรียนละถ้าจะเข้ามาเรียนในชั้นเรียนนักศึกษาจะต้องเสนอเอ่อต้องต้องยื่นบัตรฉีดวัคซีนซึ่งเขาที่อยู่ในสหรัฐจะได้มีบัตรอย่างนั้นเนี่ย เพื่อตรวจสอบก่อนเข้าเรียนได้แต่ตอนนี้ประเด็นใหม่ซึ่งหลายคนอาจจะนึกไม่ออกผมก็คิดไว้ก่อนแล้วมันจะเกิดขึ้นคือการทำบัตรปลอมเริ่มออกมาเกลอแล้วทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลแล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ทาง เอ พี เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ลองไปตรวจสอบว่ามันมันมันมีอะไรจริงแค่ไหนพบว่าตามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียต่างๆมีการพูดถึงมีการเสนอมีการซื้อขายกันมากมายถูกสุดใบละยี่สิบห้าเซนต์แพงหน่อยใบไม่หน่อยฮะสองร้อยเหรียญแล้วแต่ว่าใครทำใครขายซึ่งทาง มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็ออกมาร้อนตัวว่ามีการควบคุมมีการตรวจสอบนะเพื่อไม่จะไม่ให้คนหลอกได้แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่าแล้วเขาจะตรวจสอบยังไงมีผู้เชี่ยวชาญด้านคนหนึ่งก็พูดตรงใจดีเอ่อเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วประเทศที่ล้ำสมัยมากมีทุกอย่างเหมือนล้ำหน้าชาวบ้านมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่บัตรวัคซีนยังเป็นกระดาษพวก flimsy paper คือกระดาษใบเล็กๆใช้มือเขียนต่างหากเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็มีผู้เชี่ยวชาญนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อเบนจามินเมสันไมเออร์จาก มหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนานะฮะแล้วก็มีนักวิจัยในมหาวิทยาลัยบอกว่าจริงมันน่าถึงเวลาแล้วที่มีการผลักดันที่มีการพัฒนาแอปพลิเคชันพาสปอร์ตวัคซีนในระดับชาติและทุกคนเชื่อใจที่จะใช้งานเอามาใช้กันสักทีหนึ่งเพราะว่าไม่ว่าองค์กรไหนๆที่จะเรียกขอดูบัตรจะได้มาตรวจสอบไม่ต้องดูกระดาษกันทีนี้ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทางทางการสหรัฐเองก็เดือดร้อนเพราะว่าตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวแล้วว่ามีคนจะทำทาง เอฟ บี ไอ ก็ต้องออกมาออกแถลงการ ร่วมกับกระทรวง บริการแล้วก็สาธารณสุขเพื่อบอกว่า ห้ามทำเพราะการใช้โลโก้ของ หน่วยงานรัฐบาลเนี่ยถือเป็นความผิดทางอาญามีการมีลงโทษทั้งการ ปรับและจำคุกสูงสุดห้าปีด้วยแต่ก็ยังมีเคสมีเคสนึงเกิดขึ้นแล้วเป็น แพทย์สายธรรมชาติบำบัดที่แคลิฟอร์เนีย ถูกจับในข้อหาปลอมแปลงบัตรด้วยการทำบัตรขึ้นมาแล้วก็เขียนเองเซ็นเองบอกว่าฉีดวัคซีนโมเดอร์นาล็อตนี่นี่นี่แล้วไปซึ่งมันปลอมก็โดนจับไปเรียบร้อยกำลังโดนดำเนินคดีอยู่อันนั้นก็เป็นเรื่องของสถานการณ์คนไปในสหรัฐแต่อีกประเด็นหนึ่งซึ่งคนคงนึกออกคือเรื่องของการฉีดวัคซีนยังไงมันก็เป็นเรื่องการเมืองในเขาบอกว่ามีการ ทำการ survey ดูว่ามีมหาวิทยาลัยวิทยาลัยนะฮะประมาณหกร้อยกว่าแห่งในกว่าสิบสามรัฐทั่วสหรัฐเนี่ย ไม่สามารถบังคับให้นักศึกษาโชว์บัตรได้หรือบังคับให้ไปฉีดวัคซีนก็ไม่ได้เพราะว่ากฎหมายของรัฐห้ามไว้ทางสมาคมชื่อ American College Health Association ก็บอกว่ารัฐที่เอามาเล่นการเมืองอย่างเงี้ยมันทำให้มหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมไม่สามารถที่จะดำเนินงาน สอนหนังสือหรือทำทุกอย่างที่ทุกคนทำได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เต็มรูปแบบได้ก็อยากจะร้องขอให้เลิกเล่นการเมืองโดยประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตปัญหาต่างๆในสหรัฐเอามาฝากกันส่งท้ายในวันนี้
แต่ตะกี้คุณนพรัตน์บอกว่าราคาบัตรปลอมนี่เท่าไหร่ยี่สิบถูกสุดยี่สิบห้าเหรียญ
มี ยี่สิบห้าเซนเซนนะเซนไม่
เส้นเลยเหรอถูกขนาดนั้นเลยนะโอ้โหเหลือเหลือเหลือเชื่อมากๆเลย
เซนฮะถูกกระดาษใบหนึ่งเขาบอกว่าเขาบอกเคลือบด้วยเคลือบเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกคนนึงก็บอกสองร้อยเหรียญก็แล้วแต่ฮะใครใครทำที่ไหนได้ก็ก็หาแต่ก็ มีนักนักนักวิชาการที่บอกว่าจริงๆแล้วต่อให้ทำก็ทำไปเถอะเพราะว่าคงเป็นคนส่วนน้อยแหละที่ทำมันไม่น่ามีผลกับ herd community immunity แล้วก็ไม่ถึงกับเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ภูมิคุ้มกันในชุมชนก็ต้องดูกันต่อไปว่าปัญหานี้มันจะยกระดับแค่ไหนยังไงนะครับ โอเค วันนี้ใช้เวลากันเต็มที่เลยก็หมดเวลารายการของเราในวันนี้แล้ว ยังมีข้อมูลต่างๆที่เราเตรียมไว้แต่อาจจะนำเสนอในรายการไม่ได้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท VOA Thai ดอท คอม นะครับและอัปเดตข่าวต่างๆทั้งทาง YouTube Instagram Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยพรุ่งนี้ก็มาติดตามรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ กันสำหรับข่าวสารน่าสนใจแล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับวันนี้เราสี่คนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ